ครับผมก็กราบสวัสดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับ หาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปพานชลาหน้าตาดีหน้าตาสุดยอดนะครับ มื้อนี้ก็มากับนี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์นะครับ คนกำลังกินลุงคนกำลังกินดังนะครับ พานเตยเต้ยนะครับ ก็เนี่ยครับลังหนึ่งงามๆนะครับ ก็ น่าจะสักโลก็คงจะได้แล้วมั้งครับ ไม่ต้องมากมายหรอกนะครับ ไปเหลาแหลมพี่น้องไปชมถึงต้นเลยนะครับ ไปพี่น้อง ไปชมน้ำกัน ก็หลังงามๆนี่แหละพี่น้องเลยว่ามันสิเป็นโลละนะครับ เพราะว่า หลังมันโค้งๆงอๆนะครับ น่าสิเป็นละละ เป็นไหมพันเตอร์
50 50ลูกศิษย์ลูกคน
ปล่อยไว้ก่อนไหมล่ะ ปล่อยไว้ก่อนไหมล่ะ ปล่อยไว้ก่อนไหม มันเคยปล่อยได้นี่พี่น้องเลย
ลูกศิษย์ลูกคน
โอ้เนี่ยโค้งองลองเลยพึ่ง นู่นครับพี่น้อง เพียนี่อ่ะเพียเพีย โค้งครับน่าจะ คืออยู่น้ำก็อุดปูดอยู่แล้วพี่น้องเลย ไปครับชมตรงนี้มันยากอยู่นะครับซูมมันจะแตกขึ้นไปดูไปชมข้างเทิง
นี่ครับมาดูรุ่นใหญ่ ขึ้นเชือกดื่มนะครับผม
โอ้
ไปแล้วครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ไปลูก ไปแล้วครับ
ลื่นว่ะ
ไปแล้วครับ นี่
กินมากตาย ครับ นี่ งามอยู่ พี่น้อง ไข่อยู่ นะครับ พี่น้อง ถุงมือใส่บ่ ไม่ได้ตั้งกล้อง ครบกับที่เบิด จากโล พึ่งกันโอ้เตยเต็มเปี้ยเด็กนาย โอ้ยเต็ม เดี๋ยว สวมถุงมือ ถูมือให้สว่างก่อนครับ แปลงร่างเป็นอัน มดเอ็กอเมซอนว่าไป นะครับสมัยเด็กน้อยนะเคยเบิ่งบ่ โอ้ ครึ่งชั่วโมงยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> คบกับที่เบิดจากแล้วพี่น้อง นิ่งๆอยู่ตัวตอดดีแท้โอ้เต็มละเตย โอ้ย ลุมเบ้อเว่อเลย ตะพบทีเดียว โอ้ยออกจะแดงด้วยนะเตยจะน้ำดี นาย
แดงไม่จาน
แดง อุ้ยน้ำอย่างงามเลยนายเอ้ย น้ำพิษตาเลย พบจะติด พบจะลุกล้างไม่ได้ดอกได้น้ำ ก็หูเลยเนาะ โอ้ย เอ้าไปยังไงล่ะ น้ำพิษตาเปี้ยเลยเตย แก่แล้ว โอ้ครบกับลูกดีแท้ โอ้ ลุกไฟไม้ไฟมือเลย โอ้ยเตะ หายเลย โอ้ยมีดก็ไม่มี ความคมเลย หลังจะล่วงตาม โอ้ ถึงไหมนาย เอาเด้อหนึ่งสามเอายัง
เดี๋ยว มีดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในนั่นแหละ
ปล่อยมา อ้าว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ปล่อย
โอ้พี่น้องเอ้ย ได้แต่น้ำปานนั้นว่าผึ่งไหม ได้แต่น้ำ ก็ยังดีโอเคพี่น้องไปลงต้นไม้